ไก่พะโล้และไข่พะโล้ ไก่นุ่มๆ น้ำซุปกลมกล่อมหวานด้วยน้ำตาลโตนด ราดด้วยพริกน้ำปลา กินกับข้าวสวยน้ำร้อนคืออร่อยฟินเวอร์ ข้าวหมดหม้ออีกแล้วปะ ไปลงมือทำด้วยกันค่ะ ตั้งหม้อเลย ใส่รากผักชี รากขึ้นฉ่าย ประมาณ 4-5 ต้น กระเทียมจีน 3 เกลอสำเร็จ แล้วก็เห็ดหอมแห้งนำไปแช่น้ำก่อน แล้วก็ใช้ในส่วนของน่องไก่แล้วก็สะโพกนะคะ ผัดส่วนนี้ให้หอมดี ให้ส่วนของไก่ตึงจนเปลี่ยนสีดีเลยนะ จากนั้นเราก็ใส่ในส่วนของผงพะโล้ลงไป ผัดอีกรอบนึง ผัดเขาให้หอมดี จากนั้นก็เติมน้ำสะอาดลงไปประมาณสัก 1,500 ml จากนั้นก็ปรุงรสเลย ใส่ซุปคนอร์ไก่ 1 ก้อน ซอสหอย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ เกลือ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำตาลโตนด เมนูพะโล้ของเราจะขาดความหวานไม่ได้ น้ำตาลโตนดแบรนด์นี้เขาจะมีความหอมหวานกลมกล่อมเฉพาะตัวเลยนะ แล้วก็ใส่ในส่วนของไข่ต้มลงไป 8 ฟอง แล้วเราก็จะมาช้อนฟองไขมันที่ลอยขึ้นมาทิ้งให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาตุ๋นเขาทิ้งไว้ประมาณสัก 30 นาที ครบเวลาแล้วนี่เลยค่ะ ออกมาน่าทานไหมสำหรับเมนูพะโล้ไก่ แล้วก็พะโล้ไข่ของ Kruabaanbiz ปะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟไปตักเสิร์ฟกันเลย เสิร์ฟด้วยพริกน้ำปลา กระเทียมมะนาว นี่เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูไข่พะโล้ไก่พะโล้ของ Kruabaanbiz มีใครสนใจจะมากินด้วยกันไหม ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดูนะ ถ้าใครจดสูตรไม่ทันก็สามารถแชร์ไปดูได้ แล้วเจอกันใหม่เมนูต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ